วันนี้ด้อมส้มเนี่ยวันนี้พรรคส้มโกหกอะไร นะ เขาก็พูดว่าอย่างนี้เงินผู้สูงอายุ สามพัน บาทมาอีกแล้วเริ่มแล้วไงเพราะเดี๋ยวต้องเริ่มหลอกลวงไปแล้ว นอกจากหลอกเด็กเนี่ยนะ ก็ต้องหลอกเริ่มหลอกลวงคนแก่อีกรอบหนึ่ง เงินผู้สูงอายุ สามพัน เนี่ยทำได้ใครบอกทำไม่ได้ให้เราเป็นรัฐบาลก่อนสิ ถ้าเป็นรัฐบาลเราจะตัดงบซื้ออาวุธเรือดำน้ำเนี่ยเออจ่ายได้ผมถามจะพูดเมื่อวานเนี้ยเรือดำน้ำมันหลักหมื่นล้านเอง แล้วก็ผ่อนปีนึงว่ามันพันล้านสองพันล้านอ่ะเหมือนผ่อนรถอ่ะ ผ่อนแล้วก็ทำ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 รอเครื่องมาใส่โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะเออ นี่ มึงเคยทวงหนี้ข้าวเน่าไหม หนึ่งจุดสองล้านล้านอ่ะไม่ไม่เคยกล้าทวงเลยนะเออนี่เหรอเอานี่ก็ได้สินบนยี่สิบล้านอ่ะ ก็พอประทังได้นะสินบนยี่สิบล้านอ่ะ แต่สมมติถ้ามึงจะแจก สามพัน ล้านมึงต้องใช้เงินเท่าไหร่ เป็นแสนล้านอย่างเงี้ยอย่างที่เขาพยายามจะแจกเนี่ยสี่สิบห้าล้านคนเนี่ย มึงต้องมีสักประมาณ สองถึงสาม แสนล้านอ่ะ แล้วแจกได้ปีเดียวนะ แจกได้ปีเดียวนะ อ่ะแจกปีเดียวเหรอ อ่ะแจกทุกปีเอาเงินจากไหนอ่ะกู้เหรอ อ๋อ อะไรไม่หักเงินค่าอาหารกลางวันมึงอ่ะ พันบาทอ่ะ เออ หักค่า บำเหน็จบำนาญสสมึงอ่ะ หักค่างบเดินทางดูต่างประเทศของมึงอ่ะเออ เนี่ย มันถ้าจะแจก อย่าเรียกว่าแจกเลยเป็นรัฐสวัสดิการก็ได้อะอย่างที่ได้หกร้อยบาทมาเลยได้หกร้อยบาทไงตอนนี้ไงอย่างผมเนี่ย เพราะเราเก็บภาษีแค่เนี้ย อีกคนจ่ายภาษีก็มีแค่เนี้ย แต่มึงจะเอารัฐสวัสดิการพวกนี้มันก็ไปหลอกต่อไงนี่ไงต้องไปยึดทรัพย์สมบัติพระมหากษัตริย์มาไง หนึ่ง เป็นทรัพย์ส่วนตัวของเขา ต่อให้มึงยึดมาเนี่ยมึงใช้ได้กี่ปี ฮะ เนี่ย มึงแจก สามพัน เนี่ย เอาเงินที่ไหนไอ้เท่งเท่งถึง มึงไปอ่านเลขงบประมาณให้ถูกก่อนพวกมึงอะนะมึงไปอ่าน งบประมาณให้ถูกก่อน เออ แล้วก็ถ้ามึงจริงใจนะมึงตัดค่าอาหารมึงเลยพันบาทอะเอาไปให้เด็กอาหารกลางวัน นะ ตัดก่อนเลย หนึ่งคือพวกมึงเงินเดือนเยอะแล้ว สองคือพวกมึงไม่ได้แดกข้าว พวกมึงแดกควันธูปควันเทียน ควันกงเต็ก น้ำกรวดน้ำตามโคนต้นโพต้นไทรอ่ะ นะมึงแดกอย่างนั้น มึงไม่ต้องแดกข้าว มึงไปยืนดมตามศาลพระภูมิอ่ะ ดมควันธูปควันเทียนเขากรวดน้ำน้ำไหลมาจากรากต้นโพต้นไทรมันก็เอาลิ้นเปรตมันก็เลียเลียเลียนั่นน่ะนะมึงกินอย่างนั้น นะ เอออย่างมากมันก็แดกไก่ในน้ำ ไม่มีก็ไปแดกข้าวงานศพไง เอาไปทำไมพันหนึ่งเออ ไอ้พวกนี้คือตอแหลหลอกลวง คุณทีนพฮะบอกว่า พอเรื่องงบถาดหลุมทหาร เราไม่สนับสนุนนะอะไรทุจริตถูกต้อง จัดไปเลยอ้าวแล้วเนี่ยทุจริตกทม ทุจริตดูงาน โอ้ยตอนนี้ เป็นเทเลทับบี้กันหมดเลยเวนเอออีเทเลทับกีบ อีเทเลทับกีบ คำนวณด้วยสติปัญญาคนเนี่ย ไม่ใช่เซลล์สมองควายพวกมึงอ่ะอ่านตัวเลขไม่ถูกอ่ะมันก็ต้องรู้ว่างบประมาณเนี่ยมันต้องใช้กี่บาทในหนึ่งปีเอาเงินจากไหน มึงยึดทรัพย์สมบัติบริษัทอีสมพวยมาสี่เจ็ดหมื่นล้านอ่ะยังแจกไม่พอเลย ฮะนี่ข้าวเน่ายังใช้ไม่ได้เลยเจ็ดหมื่นล้านนี่ใช้นี่ข้าวเน่าได้ปีนึงอ่ะ อืม หรือมึงไปทวงนี่ไงเกาะกูดไง ทรัพยากรยี่สิบล้านล้านอ่ะจะกลายเป็นคนละครึ่งอ่ะ คุณครึ่งชิงครึ่งอ่ะครึ่งชิงครึ่งมูลอ่ะ มึงก็ไม่พูดไงอะไรสินบนยี่สิบล้านมึงอ่ะเงียบไปเลย ฮะ เอาสารพัดทุจริตของมึงอ่ะ จัดซื้อจัดจ้างของพรรคมึงอ่ะสสมึงอ่ะ อบงบนนงบนี่อ่ะ งบเดินทางอ่ะ เงียบ ฮะไอ้ลูกกระเป๋งเนี่ย มึงไม่จริงใจ หรืออย่างนี้ฮะเนี่ย ถึงเวลามันก็แพ้ไง อันนี้รายงานมา <laughs> ไม่กล้าอ่านไม่กล้าอ่านชื่อเพจ น่ากลัวมาก พูดง่ายมึงก็แพ้อีกแล้วอ่ะ ล่าสุดเนี่ย แปดกันยายนที่ผ่านมานอกจากว่าตอนนั้นเราเลือกอบจใช่ไหม อันนี้เลือกนายกเทศมนตรี <laughs> มึงไปวัดสวนแห้วอีกแล้วมึงต้องไปไปไถ่ชีวิตโคกระบือที่วัดสวนแห้ว มึงไปวัดสวนแห้วเออ วัดสวนแห้ว อันนี้จากเพจนั่งอยู่บ้านวิจารณ์ธนาธรนะครับนี่ผมเข้า Twitter Twitter นี่น่ากลัวมากเลย X แรงแรงถ้าคนด่าและคนถูกด่าแคปมาอันนึงเนี่ยแต่ละเพจแต่ละเพจเนี่ยก็สร้างสรรค์ชื่อเพจน่ากลัวมาก นะแต่สรุปแพ้อีกแล้วแต่ก็ไม่รู้ไง Next station สิบห้ากันยา วันอาทิตย์นี้พิษโลกพิษโลกเออแต่มาดูหน่อยแล้วกันนะพอถึงเวลาเนี่ยเออถ้าชนะนะโอ้ยประชาชนเนี่ยเป็นประชาธิปไตยเนี่ยพร้อมแล้วประชาชนเปิดกว้างถ้าแพ้โอ้ประชาชนยังไม่เปิดใจโอ้ยทุจริตเนี่ยแจกกันสองร้อยเนี่ยประเทศเราเนี่ยยังไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เสียใจมากค่ะเสียใจแค่ไหนไปฟังสุภาพสตรีเตี้ยโลงสั้นครับ
ไม่ได้เสียใจ แต่มันคับแค้นนะ มันมันมันไม่ใช่น้ำตาแล้วว่าเสียใจนะมัน มันคับแค้น ไม่มี ไม่ได้เสียใจ แต่มันคับแค้นนะ มันมันมันไม่ใช่น้ำตา
ไม่เสียใจนะคะ ครับนิดหน่อยค่ะ ครับอะไรคะ เออครับอกครับใจนะคะ เออฉันดูหน้าเจแล้วเจน่าจะมาจากเผ่าไหหลวมนะ เจไม่น่าจะครับอกครับใจแหละระดับเจนะเจน่าจะเป็นแบบนะนางงามรักเด็กรักคนรถเออดิฉัน I come from ไหหลวมค่ะ นะซีกหนึ่งมาจากอ่าวตังเกียอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งมาจากพลชนเผ่าไหหลวมค่ะ ไหหลวมค่ะ อีฉันคับแขนค่ะอืม รักเด็กรักคนรถนะคะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> นะเออ นะเฮ้ยชนเผ่าที่มันมาเนี่ยก็บอกแล้วมีสองเผ่าตอนแรก เผ่าอ่าวตังเกียตอนนี้มีเผ่าไหหลวม ชนเผ่าไหหลวมอีฉันมาจากเผ่าไหหลวมแต่คับแค้นมากเลยค่ะ ใครบ้างใครมาจากไหหลวมบ้าง ใครมาจากอ่าวตังเกียบ้างชนเผ่าอ่าวตังเกียเนี่ยฮะ ไหน ดูสิ คนแก่เออคำนวณให้หน่อยสิผมยังไม่ได้คำนวณ เนี่ยแต่อันเนี้ยแค่เนี้ยคุณขึ้นค่าแรงเนี่ยเอาแค่สี่ร้อยบาทก่อนเนี่ยนะคุณก็ต้องไปคูณกับ ไตรภาคี จะลดค่าไฟฟ้ารถไฟฟ้าเนี่ยคุณก็ต้องไปเทคโอเวอร์รถไฟฟ้าไม่งั้นคุณต้องไปแก้สัญญาเขาให้แก้เปล่าโดนปรับอีก คุณบอกว่าจ่ายค่าทางด่วนฟรีไม่ต้องจ่ายวันหยุดสามวันเงี้ยรัฐบาลก็ต้องเงินไปจ่ายเขามันถึงได้ขึ้นฟรีทุกอย่างมันมีรายจ่ายมันไม่มีอะไรฟรีก็เอาภาษีไปจ่าย อันคนก็ถึงนึกอะเงินอะมีจ่ายเงินงบประมาณมีเอางบประมาณของคนต่างจังหวัดเนี่ยมาจ่ายให้ขึ้นรถไฟฟ้าฟรีก็ได้แต่ว่ามันยุติธรรมไหม เอางบประมาณทุกจังหวัดรวมกันเนี่ยตัดมาละสาม เอาเท่าไหร่ดีห้าแสนล้านสมมตินะ จ่ายแม่งหมดเลยรถม่วงรถน้ำเงินรถนมเย็นเก๊กฮวยเนี่ยขึ้นฟรีหมดเลย ได้ แต่ต้องไปเอาเงินมาจากต่างจังหวัดน่ะภาษีอ่ะ คุ้มไหมอ่ะมันก็ไม่คุ้มไง นี่หาเสียงอยู่แล้วเนี่ยก็รู้อยู่ทุกคนยี่สิบบาทตลอดสายติดนี่มันติดตั้งแต่มึงพูดแล้วเพราะว่ามึง รัฐบาลไปเซ็นสัญญาไว้แล้ว